สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเฮียฮงนะครับ ISUZU ซ.แสงมงคลอยุธยาครับ เรามาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเมื่อเราใส่จระบีเข้าไปในดุมแล้วนะฮะ วิธีการต่อไปเราก็คือจะใส่ลูกปืนเข้าไป
ครับ
นะครับแต่ก่อนจะใส่ลูกปืนนะครับต้องอัดจระบีก่อน
ใช่ครับ
นะฮะนี่จระบีเราอัดโดยเครื่องอัดลมเรียบร้อยนะฮะ
เต็มร่อง
เรียบร้อยนะฮะไม่ใช่ว่าใส่เข้าไปโดยไม่อัดจระบีไม่ได้นะ
ครับ
ต้องอัดจระบีก่อนนะครับอ่ะเจอเลยครับ นี่นะครับใส่เข้าไป ในบ่าพอดีเลยนะ
ครับผม
โอเค
แล้วก็ทำการตัดซีล
นะครับ ทีนี้ขั้นตอนสำคัญคือการตีซีลเนาะ
ครับผม
นะครับ ล้อที่เราถ่ายนะครับอันนี้เป็นล้อพ่วงนะฮะเป็นล้อรถพ่วงนะครับไม่ใช่ล้อหัวนะฮะเป็นตัวหางพ่วงนะครับ เดี๋ยวบางท่านดูเอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนหัว นะอันนี้คือหางพ่วงนะครับ พี่ศักดิ์ครับอันนี้เพลาอะไรครับ เพลาแม็กนะฮะอันนี้เป็นเพลาแม็กนะครับหางพ่วงเพลาแม็กนะครับ เชิญครับ
ค่อนข้างตียากนิดนึง
นะครับอันนี้เป็นหางพ่วงนะครับเป็นเพลาแม็กค่อนข้างจะใส่ยากหน่อยนะครับ ต้องใช้ประสบการณ์พอสมควรนะครับ จะเป็นเทคนิคเฉพาะ ของใครของมันนะครับในการใส่ซีลนะครับ โอ้โอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับมันแน่นมันแน่นครับมันแน่นครับ นะครับ
น่าจะตียากนิดนึง ใช้ความรุนแรงนิดนึง
ไม่เป็นไรฮะเราบอกแล้วครับอันนี้เป็นหางพ่วงครับถ้าเป็นหัวเราจะมีเครื่องมือของหัวอันนี้เป็นหางครับ นะฮะ โอเคนี่เข้าแล้วครับ โอ้กิฟนะฮะ โอเคนะครับทีนี้เมื่อเราใส่เสร็จแล้วนะครับให้ดูซีลกระบ่าให้เท่ากันนะครับนะฮะเนี่ยรูปดูนะฮะ แล้วก็สังเกตที่สายตาอีกทีหนึ่งนะครับว่าซีลไม่มีการแตกไม่มีการหักนะครับอันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วในการใส่ซีลล้อ เดี๋ยวเราก็จะเอาล้อประกอบเข้าไปในเพลา
ใช่
นะครับนะฮะเดี๋ยวจะเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับว่าเราจะเอาล้อนี้ใส่เข้าไปในเพลานะฮะ เฮียฮงย้ำก่อนนะครับที่ถ่ายทำนี้คือหางพ่วงเพลาแม็กนะครับไม่ใช่หัวลากนะเป็นตัวหางนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มต่อคลิปต่อไปนะครับยังไงฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปเฮียฮงด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้สวัสดีครับ